จัดเก๋งตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งจุดหก จี กับ Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆ ผ่อนค่างวดเพียงหลักพันประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกรถวันนี้รับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอเราอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แบบจัดรถเก๋งเข้าใหม่เอาใจสาย Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า สภาพสวยๆ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ตัวรถเป็นสีเทาสภาพสวยงามโฉมหน้า minor change นะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆ กระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมโลโก้อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ คันนี้ได้ส่วนของตัวไฟหน้าลูกแก้ว สภาพสวยๆนะคะ กรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย ดีไซน์ใหม่สวยงามมากๆ และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อม เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถ ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะเนี่ยแบบพามาชมรายละเอียดตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเดิมโรงงาน เราจัดยางมาให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นค่ะพี่ๆ ตัวนี้ได้ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า ตัวขอบยาง สิบหก ได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆแบบจัดมาให้ทั้ง สี่ เส้นสำหรับใครที่กำลังตามหานะ ตัวนี้ด้านข้างของตัวน้องสันคมต่างๆ สวยงามมากๆ ที่สำคัญกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสำหรับตัวคิ้วด้านบนก็จะคาดด้วยโครเมียมไปจรดด้านหลังนะคะ ให้รถดูทรงสวยทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับเป็นโครเมียม และที่สำคัญตัวนี้ได้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้อีกด้วย เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะ เปิดมาที่ด้านในตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋านี่เลย ตัวน็อตต่างๆ ตัวนี้สามารถตรวจสอบแผ่นเพจได้เลย ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง แซด อาร์ เอฟ บี อี นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบเก้า แท้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า สภาพสวยเดิมเคาะฟังสีได้เลยนะ ตัวนี้สีเดิม เดี๋ยวแป๊บเปิดให้ชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันต่อเลยค่ะ ลูกค้า เข้ามาชมใกล้ๆเลยนะ รายละเอียดตัวเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ ไม่มีโดนข้างมาอย่างแน่นอน ให้เห็นแบบทุกซอกทุกมุม เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมในส่วนของตัวซอกประตูด้านในกันต่อเลยค่ะพี่ๆ นี่เลย ตัวนี้ไม่มีรอยเปลี่ยนบานประตูมานะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ น็อตต่างๆ สวยเดิม และคันนี้ดีไซน์ปี สองพันสิบเก้า ก็เปลี่ยนโฉมใหม่ ได้ในส่วนของดีไซน์แผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดด้วยสีดำและก็เป็นสี two-tone นะ ลูกค้าจ๋าให้รถดูสวยงามหรูหราดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมมากๆ อ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมนะคะ ด้านข้างคันอีกนะคะ ตัวนี้เบ้ามือจับอย่างที่บอกนะคะ เป็นโครเมียม เดี๋ยวมาชมนะคะ ด้านในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ด้วยนะ ตรงแผงประตูก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะ สีทูโทนนะคะ ตัวนี้น็อตสวยเดิมเนี่ยแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คอีก หนึ่งบานนะคะสำหรับด้านหลังของตัวรถนี้เลย เม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมคมชัดนะคะ ไม่มีร่องรอยบิดเบี้ยวแต่อย่างใดรถไม่มีโดนข้างมานะคะ ตัวน็อตก็เช่นเดียวกันตัวนี้กระจกปรับด้วยไฟฟ้าที่สำคัญ กระจกนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลย สภาพสวยงามก่อนออกรถไม่มีการตรวจเช็คนะ ฟิล์มเสียเราเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เราก็มีมาให้ตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้แล้วนะคะ ตัวยางก็อย่างที่บอกจัดยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้น เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องรุ่นนี้ของเขานะคะ ก็สามารถเปิดตัวล็อกด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจรีโมทก็ได้นี่เลย มาชมในส่วนของดีไซน์ด้านในกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ด้านในนะคะ สภาพสวยกว้างขวางมากๆนะคะ ก็จะมีไฟด้านบนมาให้นะคะ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะคะ ด้านหลังมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูส่วนของตัวด้านล่างอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวล้อยางสแปร์มีมาให้นะคะ ตัวประแจแม่แรงต่างๆ ก็มีมาให้ครบตัวนี้นะคะ ซีลเดิมจากโรงงานรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะตัวเม็ดสีต่างๆ สวยเดิมมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋านี่เลยไล่ไปเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะรอยต่อรอยเปลี่ยนมานะคะ ตรงแผงประตูด้านหลังก็ยังคงสภาพสวยเดิมลูกค้า เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อเลยตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังนะคะเขาเปลี่ยนโฉมมาใหม่หมดเลยค่ะ ลูกค้าให้รถดูทรงสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟด้านหลังก็เป็นไฟ แอล อี ดี สภาพสวยๆนะคะ ด้านหลังก็จะตัดด้วยโครเมียมนะ เป็นรอยเชื่อมระหว่างไฟด้านซ้ายแล้วก็ไฟด้านขวา และที่สำคัญตัวนี้นะคะโลโก้ Toyota อักษร Corolla Altis นะคะก็เป็นโครเมียมยังอยู่ครบนะคะ สภาพสวยงามมากๆ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเดี๋ยวป้าพามาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถกันบ้างค่ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้สวยงามมากๆนะคะ สีรถเดิมๆนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานตัวนี้เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดข้างในกันต่อเลยค่ะพี่ๆสำหรับข้างในตัวนี้ก็ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีทูโทนนะคะ สีเบจตัดด้วยสีดำให้รถดูกว้างขวาง ดูสวยงามนะคะ สบายตามากยิ่งขึ้น เข้ามาชมด้านในต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ตัวพื้นพรมด้านหลังต่างๆ ก็ยังคงสวยงามนะคะ สะอาดสะอ้าน และที่สำคัญตัวนี้ก็จะเปลี่ยนมาจากตัวก่อนหน้านี้นะคะ ด้านหลังก่อนหน้านี้ก็จะเป็น power outlet รุ่นนี้เขาจะให้มาในส่วนของตัวช่องแอร์นะคะ เพื่อออกแบบให้เหมาะกับประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยงาม เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของความเดิมของตัวรถกันอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้า เม็ดอาร์คต่างๆสวยเดิมมาก กลมชาร์จระยะนะคะ การจัดเรียงเรียงตัวกันสวยเดิมจากโรงงานเลยค่ะลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวอีกฝั่งหนึ่งของประตูบานด้านหลังก็จะมีปุ่มล็อกเด็กระบบ safety ระบบความปลอดภัยสำหรับเด็กถือว่าดีเยี่ยมอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อีกเจ็ดตำแหน่งนะคะเรียกได้ว่าระบบ safety ระบบความปลอดภัยจัดมาให้เยอะและตรงแผงประตูนะคะก็ดีไซน์สวยงามนะคะลูกค้าจ๋าไม่มีร่องรอยการตำหนิรอยขีดข่วนหรือรอยชำรุดนะคะใช้งานได้แบบปกติตัวกระจกก็จากศูนย์เดิมๆนะคะมาให้ทุกบานกันเลยจ้ะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บพามาชมนะตัวนี้ก็จะมี smart keyless มาให้ด้วยนะคะนี่เลยสภาพสวยๆกระจกจากศูนย์โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้อีกด้วยเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดฝั่งคนขับกันบ้างตัวนี้นะคะตรงแผงประตูต่างๆก็ยังคงสี two-tone ตัดด้วยสีดำนะคะแล้วก็หุ้มด้วยหนังสภาพสวยๆกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะระบบ central lock กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าและก็เข้ามาชมในส่วนของตัวซอกประตูด้านในกันดีอีกนิดนึงนะคะดูความเดิมของตัวรถตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะหรือรอยถอดรอยเปลี่ยนมาทั้งสี่บานประตูกันเลยลูกค้าต้องบอกเลยว่ารถรถของเรารับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะคะตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อค่ะพี่ๆให้ดูทั้งสี่บานประตูกันเลยนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยไม่มีรอยถอดรอยแกะหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะตัวน็อตต่างๆสวยเดิมอยู่ครบการเรียงตัวสวยงามเดิมๆมากตัวนี้เนี่ยแป๊บให้ชมนิดนึงนะคะสำหรับตัวน็อตให้ดูความเดิมนะคะตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะลูกค้าจ๋าสติกเกอร์ต่างๆก็มีมาให้พร้อมสำหรับด้านในเบาะก็จะเป็นสี two-tone นะคะสามารถปรับเบาะเลื่อนไปด้านหน้าได้เลยนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสามารถควบคุมนะฝั่งซ้ายได้เลยลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะดีไซน์ใหม่หมดเลยลูกค้าจ๋าเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจหรือว่าสี two-tone ให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเจ็ด speed ลูกค้าจ๋าใช้งานได้ง่ายนะฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกติตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ระบบแบบอัตโนมัตินะคะลูกค้าจ๋าใครที่ชื่นชอบกำลังมองหาในส่วนของตัวรถเก๋งซีดานเครื่อง พันหก นะคะรุ่นประหยัดน้ำมันสภาพสวยๆนะคะต้องจัดรุ่นนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าถามหากันมาเยอะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่สนใจเนี่ยแบบพามาชมรายละเอียดกันต่อด้านหน้าในส่วนของหัวใจหลักหรือว่าห้องเครื่องของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ สภาพเครื่องเครื่องยนต์เดิมๆเลยลูกค้าจ๋าก่อนออกรถแป๊บมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คหม้อแบตเตอรี่ให้ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของตัวรถฝั่งซ้ายกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าคานหน้าสวยเดิมตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขาดรอยแกะรอยถอดหรือว่าเปลี่ยนมา ดูตรงฝากระโปรงด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะ มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้ด้วย เม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยสติกเกอร์ยังอยู่ครบมอกต่างๆนะคะ ก็มีมาให้ เม็ดอาร์คต่างๆ กลมชัดนะคะ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิมค่ะลูกค้า ตัวน็อตกันบ้างนะคะ ฝั่งขวาก็ยังคงสวยเดิม ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้มานะคะสนใจตัวนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ใครสนใจคันนี้บอกได้เลยว่าตัวน้องรองรับ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้แล้วนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก ซี ปี สองพันสิบเก้า แป๊บจัดมาให้ในราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคน้องแป๊บมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่สงกรานต์นี้อยากมีรถขับก็ติดต่อแป๊บมาได้เลยอีกครั้งที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย